ด้วยพี่น้องประชาชนชาวภาคอีสานได้อพยพมาอยู่อาศัยในพื้นที่ต่างๆของจังหวัดชุมพรเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หมู่บ้านสันกำแพง ตำบลรับร่อ อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร ซึ่งประกอบอาชีพทางด้านการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ และได้นำประเพณีบุญบั้งไฟที่ปฏิบัติกันมาแต่บรรพบุรุษ มาถือปฏิบัติในจังหวัดชุมพรด้วย โดยมีวัตถุประสงค์ในการขอฝนเพื่อทำการเกษตร ซึ่งหากหมู่บ้านใดไม่จัดงานบุญบั้งไฟอาจก่อให้เกิดเพศภัย พิบัติเกิดโรคภัยไข้เจ็บแก่ชุมชนได้ ชาวบ้านในภาคอีสานจึงถือว่าบุญบั้งไฟเป็นพิธีกรรมที่สำคัญ ซึ่งจัดการจัดงานมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนเด็กและเยาวชน อนุรักษ์และสืบทอดงานประเพณีบุญบั้งไฟ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรได้สนับสนุนงบประมาณจำนวน ห้าแสน บาท เพื่อใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการจัดงาน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ขอเรียนเชิญค่ะ
ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาท้องถิ่นให้รุ่งเรืองต่อไป โอกาสนี้ ผมขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกฝ่าย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ช่วยสนับสนุนผลักดัน ให้การจัดงานครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงไปตามวัตถุประสงค์ โอกาสนี้ ขออนุญาต อ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือ บารมีในเสด็จกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จงปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีความมั่นคง ในชีวิตครอบครัว บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟ อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือ ตำนานประเพณีบุญบั้งไฟ
บั้งไฟ
นะครับนะนี่
อ่า
ต้นกล้ากันมากครับอ่าก็เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ลูกหลานก็ได้สืบสานไว้ครับก็ แสดงออกสิทธิ์ และครับสวัสดีครับพระเยนะครับอ่า อ่าเชิญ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 นะครับตามอัธยาศัยครับได้นี่รับหน้าที่เป็นบักผากนะ
แบ่งกันแบ่งกันที่เราด้วยครับ นี่
ครับวันนี้ก็ได้กับผมนะครับท่านสจประเวศนะครับได้รับตำแหน่งเป็นบักภาคนะครับรถเป็นบักภาค ภาษาอีสานก็เราบักภาคกันเนาะบักเล่านั่นแหละเนาะเออ
ชมกันในช่วงบ่ายนี้อยู่ที่สนามมอการยา วัด
แห่งประเทศไทยจังหวัดชุมพรใช่ไหม
ตามเรียนเชิญของ
แต่วันนี้ก็มาอยู่ที่สืบสานตำนานประเพณีบุญบั้งไฟสันกำแพงใช่ไหม
แมน
ครับเอาว่าวต่อ
ตามเรียนเชิญของคณะกรรมการเป็น อยากให้มาเป็นบักภาคคู่กันกับผู้ใหญ่สมได้ ขอบคุณนะครับน้อง อบตพานุพงศ์ และคณะกรรมการหลายฝ่ายด้วยกัน
โดยเฉพาะคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับนำโดยท่านกำนันสุนทรไมราชพร้อมทีมงานคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับร่วมกันนะครับที่งานนี้เป็นร่วมไปด้วยดี นะครับสืบสานตำนานประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับ ลูกหลานทุกท่านทุกคน ได้เข้าร่วมนะครับแสดงออก ในสิ่งอันชอบ และสืบสานตำนานประเพณี เฮ้
ให้เบิ่งกัน อิ่มตาอิ่มใจนะครับ